ศาสนา ก็บอกว่าจริงหรือคนที่มีเงินมีทองมากมายก่ายกองเนี่ยจะมีความสุขมากกว่าคนที่ไม่มีเงินอะไรเลยนะครับ แต่ถามว่าจะมีประโยชน์อะไรนะครับในขณะที่ร่างกายของคนเหล่านั้นเนี่ย ไม่สมบูรณ์แข็งแรงเลย วันๆเนี่ยก็ไปหาแต่หมอไปพบแต่แพทย์เนี่ย มันก็เปล่าประโยชน์นะครับมีเงินมีทองอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้ วันนี้ครับโชคดีนะครับ เรามีสมุนไพรเก้าอย่างเก้าชนิด
ค่ะ
ซึ่งได้ทางการแพทย์เนี่ย ได้ทำการวิจัยแล้วว่าไม่มีผลเอฟเฟกต์หรือว่าผลข้างเคียงอะไรเลยนะครับซึ่งในวันนี้แหละ มันอยู่อยู่ในแคปซูลนี่แหละอยู่ในกล่องนี้ก็คือ Cordesta Plus
ค่ะ
นะครับส่วนผสมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีตั้งเก้าชนิด
ค่ะสำหรับ Cordesta Plus นะคะเป็นสมุนไพรชนิดเม็ดซึ่งมีส่วนผสมของสมุนไพรเก้าชนิดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น คาวตองนะคะวิตามินซีกรดเอสคอบิสมะระขี้นกนะคะเกากี้นะคะแล้วก็มีเจียวหูหลานมีกระชายดำมีถั่งเช่ามีแปะก๊วยค่ะสมุนไพรเก้าชนิดด้วยกันค่ะแล้วก็ทำมาเป็นชนิดเม็ดเรียบร้อย
ใช่ แต่สิ่งที่สำคัญก็บอกว่าทั้งเก้าชนิดเนี่ยมันก็มีสรรพคุณนะครับก็บอกว่า ฤทธิ์ของมันคือไปทำลายพวกมะเร็ง แล้วก็ ยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผู้ชายนะครับชอบมากเลยตัวนี้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยไปเสริมสมรรถภาพทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
และผมบอกว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย ต้องการอยากได้มากที่สุดก็คือการไปเสริมพวกอนุมูลอิสระเนี่ยบริเวณตานะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย คนเรามีเทคโนโลยีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
นี่เลยครับสมุนไพรตัวนี้แหละ Cordesta Plus เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยได้เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งผู้ป่วยที่เป็นโรคอัมพาตอัมพฤกษ์เบาหวานนะฮะผมคิดว่าในทั่วโลกในทั่วประเทศเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย มีจำนวนมีจำนวนไม่น้อยเลยนะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่า สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับนี่แหละนะครับรู้สึกว่าจะมีเคสบางเคสที่คุณออยได้เดินทางไปสัมภาษณ์กันครับ
ค่ะจริงๆแล้วการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยยิ่งกว่ามีการทรัพย์สมบัติใดๆอย่างที่บอกไปนะคะนอกจาก Cordesta Plus จะมีสรรพคุณเรื่องเรื่องสรรพคุณทางในการดูแลรักษาร่างกายทั่วไปแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการป้องกันนะคะมีภูมิต้านทานสร้างภูมิต้านทานถ้าร่างกายเราแข็งแรงโรคอะไรก็ก้ำไกลไม่ได้
ถูกต้อง
มีเคสให้ดูสักสองเคสนะคะให้เป็นตัวอย่างเชิญติดตามรับชมเลยค่ะ
ใช่ ครับ
สบายดีค่ะท่านผู้ชมคะมื้อนี้กสิพาท่านผู้ชมไปพบพอกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Cordesta Plus ตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรเม็ดนะคะ ที่ช่วยร่างกายนั้นดีขึ้น คุณยายสุสุพันนีสุมาศค่ะ เพิ่นอยู่บ้านเลขที่หกหมู่สองบ้านสามแยกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คุณยายสุพันนีนั่งกับอีฉันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะ
คุณยายสุพันนีสุมาศเนาะคุณยายอายุเท่าไหร่คะ
หกสิบค่ะ
หกสิบปีเนาะคุณยายบอกดังๆจักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ <laughs>
แต่เขาจะว่าเฮาบ่มีแฮง
จ้ะ
หกสิบปีบ่คะคุณยายคะอุ้ยยังสวยอยู่เนาะ
ค่ะ หกสิบปีค่ะ
ผมได้ยอมบ่นะฮึซึ่งสีสวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยอมอยู่ค่ะ
<laughs> ยอมอยู่เนาะคุณคุณยายมักสวยมักงามเนาะคุณยายคะสุขภาพเป็นจังไดนะคะ
ค่ะ ค่ะ กับ
ปัจจุบันมีโรคประจำตัวบ่
ปัจจุบันก็มีโรคค่ะ
อืมมีอหย่างใดคะ
มี ค่ะก็เป็นความดัน
เป็นความดันนำ
โลหิตจางค่ะ
โลหิตจางเลือดจางบ้านเฮานี่เนาะ
แล้วก็ค่ะ แม่น แล้วก็
มีความดันความดันสูงบ่คะโอ้แล้วก็เลือดจางเนาะ
ค่ะ ดันสูง เลือดจางแล้วก็
แล้วก็โรคหยังอีกคะ
โรคปวดปวดหลัง
ปวดหลังปวดเอวอันอันอันนี้เป็นประจำเนาะผู้ใดก็เป็นนำได้กันถ้ากันอ่าเราไปหาหมอบ่คะได้ไปหาหมอบ่
ค่ะ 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 ไป
หมอให้กินยาบ่
ค่ะ หมอให้กินยา
ยาหยังแน่
ถ้ายาแก้ความดันแก้ยานี่ปวดหลังปวดขานี่แหละค่ะมาให้กินเพิ่นก็
อืมดีขึ้นบ่ยาย
ก็กิน ค่ะก็ดีขึ้น
ดีขึ้นอยู่แต่เราบ่อยากกินยาเลยยายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กินแล้วก็ขี้คร้านกินเนาะอัน
<laughs> จ้ะ
แล้วก็อันได้ได้ข่าวว่ากินตัวนี้ผู้ใดซื้อมาให้กินเนาะ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาว
ค่ะ
โอ้กินแล้วเป็นจั่งใดคะยาย
ก็ดีขึ้น
สามโรคนี่นะ
ค่ะ
ดีขึ้นเบิดเลยบ่
ก็ดีขึ้นก็บ่บ่บ่ใครเจ็บใครเป็นปานใดไหมค่ะก็
เจ็บหลังก็บ่ค่อยเจ็บแล้วอืมตื่นเช้ามาเป็นจั่งใดแตกต่างจากก่อนก่อนกินบ่
บ่ค่อยเจ็บค่ะ ก็ ค่ะก็เจ็บอยู่ก็บ่บ่เมื่อยก็สดชื่นดีค่ะ
โอ้แล้วอันโรคความดันล่ะคะเป็นจั่งใดแหน่
ก็ลดลงค่ะบ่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 สูงค่ะความดันค่ะเพิ่นก็ปกติไปวัดเพิ่นก็ว่าปกติ
บ่สูงโอ้ความดัน อ๋อหลังจากไปไปวัดความดันมาแล้วนี่ก็หมอบอกว่าเป็นปกติแล้วหลังจากกินสมุนไพรตัวนี้
เพิ่นว่า ค่ะบ่บ่สูงค่ะ เพิ่นบ่ว่าบ่สูงค่ะก็ปกติเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ
อืมดีเนาะยายเนาะ
ค่ะ
แล้วก็โรคอิหยังก็อีกเลือดจางบ่
ค่ะ
เลือดจางเป็นจั่งใดอาการมันเป็นจั่งใดเลือดจาง
เลือดจางเพิ่นแบบเพิ่นว่า
ตอนนี้เราเป็น
เพิ่นปวดปวดอิหยังแล้วเพิ่นเลยเอายา
ก่อนสิไปหาหมอนี่ก่อนสิไปหาหมอยายสิไปตรวจว่าเป็นโรคโลหิตจางนี่หมอว่าจั่งใด
ค่ะ ค่ะเพิ่นหมอหมอหมอบอกค่ะ
หมอบอกและอาการคุณยายเป็นจั่งใด
หมอบอกค่ะว่า ว่าเห็นเป็นเหลืองๆบ่บ่มีเป็นที่ว่าเลือดจางเพิ่นว่าจั่งซี้ต้องกินยาเพิ่มเลือดที่ว่า
มันมัน มันมีวินวินมึนๆบ่
แม่น แม่นค่ะ
มีนำแม่นบ่
แม่น
วินหน้ามืดมีสิบ่คะโอ้ย
ค่ะ เพิ่นเลยว่าอันทาลิปสติกปากนี่ มันบ่แม่นอันนี้อันมันปากมันซีดแล้วเอาลิปสติกทาไว้ครับหมอว่า
โอ้ คุณยายเป็นเป็นคนสวยชอบทาลิปสติกนะคะ
ค่ะเพิ่นว่ามันว่า
อืม
มันซีดเพิ่นว่าแล้วลิปสติก
อ๋อปากซีด
ไว้แล้วเลนปากแดงเพิ่นว่าจั่งซี้
เนาะ
<laughs> หมอเพิ่นว่า
ถึงจะสวยนะคะ
ค่ะ
ปกติแสดงว่าหายจากหายหลังจากกินสมุนไพรตัวนี้แล้วก็อาการดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะกินโดนไปคะตัวนี้
ค่ะ ก็กินบางเดือนกว่าๆ
เดือนหนึ่งก็กว่า
ค่ะ
เป็นไงคะอยากกินต่อบ่สิกินต่อบ่
ค่ะ ค่ะ ก็มาสิกินไปอีกอยู่ค่ะ
เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
โอ้กินดีแล้วก็กินแล้วเนาะยายเนาะผิวพรรณก็ดีเด้เนาะบ่ค่อยเหลืองแล้วมันบ่คะนี่เพราะว่าเบิ่งแล้วบ่เหลืองเด้
ค่ะ <laughs> จ้ะค่ะไข้แน่ก็กินข้าวแซ่บนอนหลับค่ะ
โอ้กินข้าวแซ่บนอนหลับนำโอเค
จ้ะ จ้ะ
ปกติดิคุณยายเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียกอีหยังคะ
กับไปสวนไผ่ค่ะ
อ๋อเฮ็ดสวนไผ่ไผ่ไผ่นอหวานเนี่ยแม่นบ่คะ
ค่ะ ไป แมนไข่เลี้ยงไหมคะ
เฮ็ดจะเฮ็ดจักไร่
สามสิบกว่าไร่มั้งค่ะ
โอ้
บ่เฮ็ดเหมิดค่ะนั่นแค่นั้นก็ก็เฮ็ดหน้าน้ำแม่ค่ะก็บ่มีไผเหมิดแม่
ยสามสิบ อ๋อ มีผู้ซอยบ่คะ
ก็มีลูกมีผัวนี่แหละค่ะ
อ๋อมีลูกมีสามี <laughs> ช่วย
สวย <laughs>
ภารกิจประจำนี่ในสวนไผ่นี่ยายเฮ็ดอีหยังบ้าง
ก็ไปฟันแหนแหนงหน่อยมันไหมค่ะ
อ๋อฟันแหนง
แล้วก็รดน้ำรดน้ำค่ะ
รดน้ำน้ำ ปาดโธ่หนักอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
ได้ไปขุดไปโจมอีหยังบ่คะ
แค่ก็เอาหมักจกไปขุดดินพรวนดินนะคะ
อืม
เอาปุ๋ยใส่ยังสิไหมคะ
โอ้เฮ็ดสู่แนวเฮ็ดแล้วปวดหลังบ่คะ
ค่ะ กับกับว่าค่อยปวดปันไดหันกินยาไปแล้วก็ดี
นี่กินตัวนี้บ่
ค่ะ
โอ้ยแสดงว่าคุณยายอาการดีขึ้นเพราะว่า
<laughs> ค่ะ
สมุนไพร Cordesta Plus นี่เนาะ
ค่ะ
จ้ะจั่งใดก็ให้ยายกินไปเรื่อยๆเนาะค่ะสบายดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาพบพ้อกับอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นคุณพ่อบุญจันทร์นะคะหรือว่า
ค่ะ
จะตาหมอน
ตาตาหมอนนะคะเพิ่นอยู่บ้านเลขที่สิบแปดหมู่แปดบ้านแต่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
อ่า อ่า
ค่ะตาหมอนสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
คุณแม่คุณยายน้ำเนาะสวัสดีค่ะเลี้ยงกำลังเลี้ยงหลานพอดีเลย
อ่าสวัสดีครับ อ่า
อาชีพคุณตานี่เฮ็ดอิหยังคะ
ทำหน้าครับ
ทำนาเนาะ
ครับ
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
อันนี้อายุหกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าปีแล้วนะคะ
ครับผม
อันเป็นจังไดร่างกายสุขภาพมีโรคประจำตัวอย่างอีกบ่คะ
ก็มีกับพวกโรคความดันสูงแน่เบาหวานแล้วก็โรคเกาต์เนี่ยครับ
ความดันสูง
เอาไว้
เบาหวานแล้วก็โรคเกาต์เนาะ
โรคเกาต์ ครับผม
โรคเกาต์นี่อาการเป็นจังไดคะ
มันก็สิเริ่มปวดน้ำคอตำขาตีนมือก็จะซ่าไปจังซี่นะครับ
อืม โอ
คือ้ว่าไปใช้ก็สิบ่ค่อยได้ย่างบ่ค่อยปกติอันนั้นมันสิมีอาการปวด
ย่างบ่โดนเขาก็สิปวด
ครับผม
ปวดตามข้อตามกระดูกเนาะ
ครับ ครับผม
เขาก็สิห้ามกินสัตว์ปีกแม่นบ่คะ
สัตว์ปีกทุกชนิดก็บ่ให้กินครับ
อืม
รวมทั้งผักที่ยอดยอดยอดผักนี่ก็บ่ให้กินครับ
อ๋อ ผักผักเลื้อยเนาะแม่นบ่คะ
ผักทุกอย่างครับที่มียอดยอดผักบ่ให้กินนะครับครับ
โอ้ถอดยอดบ่ให้กินเนาะแล้วตอนอืมค่ะ
ครับ ส่วนยอดบ่ให้กิน ครับ
แล้วตอนนี้เป็นจั่งใดได้กินยาอิหยังบ่คะ
ก็รู้สึกว่าอาการมันสิดีขึ้นกว่าเก่าหลายคือว่าแต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยเคยไปหาหมอเดือนละสองเทื่อสามเทื่อจังซี่แหม
ปกติไปหาหมอเดือนละ สองสาม เทื่อ
ครับ
นะคะแล้วก็แล้วก็ได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับแล้วได้เริ่มกินยาตัวนี้มาก็ประมาณจากสองสามกระปุกมันก็สิเริ่มอาการดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคุณหมอื
เนาะ อ ม
เคยไปหาหมอสองเทื่อแต่สิที่ลดลงมาอีกเทื่อนึงหรือที่เดี๋ยวนี้ มันก็จะประมาณสองเดือนต่อเทื่อหนึ่งจังซี่แหละครับคุณหมอ้
โอ ค่ะยายาที่หมอให้มาก็กินอยู่เนาะ
คือ เดี๋ยวนี้ผมผมทิ้งยาหมอไปประมาณเดือนกว่าแล้วครับคือคือหมายความว่ายาหมอให้กินแล้วมันก็ก็หาค่ายอยู่แต่ว่ามันเป็นจังไงล่ะมันมันเป็นเบาชั่วคราวไง
ค่ะ
กับตัวนี้กินกับตัวนี้มันจะเป็นอาการดีขึ้นเรื่อยๆจังซี่ไหมครับ
อืมสบายเหนือสบายโต
ครับ ครับมันจะไปโตรู้สึกก็เบาโตน้ำหนักก็ลดลงจังซี่ไหมคุณหมอ้
โอ ปวดตามข้อเป็นยังไงคะดีขึ้น
ครับอาการปวดมันก็จะเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
ตีนมือเคยซ่าจังซี่มันก็สิรู้สึกว่าทุเลาลงจังซี่แหละครับ
โอ้
ครับ
แล้วอันอาการความดันความดันในความดันสูง
ความดันแต่ก่อนมันจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเดี๋ยวนี้มันจะเหลืออยู่หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าลงมาเรื่อยๆจังซี่ไหมครับครับ
อ๋อ หลังจากหยุดยาหยุดยาหมอแล้วก็ยังลดลงอยู่เนาะ
ครับ ครับ
ใกล้สิปกติแล้วเนาะ
ครับก็รู้สึกว่าอาการมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆสิครับครับ
อืมแล้วเบาหวานเป็นไงคะ
เบาหวานแต่ก่อนมันอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ
โอ
อืม้ ครับ
เพราะตัวนี้อีหลี
ครับก็มีกินยาอย่างเดียวนี่ครับไม่ได้กินอันอื่น
อื มดีบ่คะตา
ก็ผมว่ากับว่าก็หาก็ธรรมดาก็ว่ามันดีขึ้นแล้วครับอันความความคิดของผม
ค่ะ ค่ะอยากให้อันตาแนะนำผู้อื่นได้กินน้ำเลยค่ะ
ครับก็หมายของยาตัวนี้กันผู้ใดบ่นั่นก็อยากอยากให้แนะนำอยากให้ลองเมืองครับเพื่อว่าผมกินมาแล้วว่าไม่เห็นผลแต่ที่ผมเล่านี่ครับเพื่อว่า มันอาจจะบ่เศร้าในกระปุกหนึ่งแต่ว่าผมว่ากินประมาณสองสามปุกมันก็เห็นผลเริ่มเห็นผลเป็นสิไหมครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะนี่คือคุณตาบุญจันทร์เนาะหรือตาหมอนนะคะ
ครับแล้ว ครับ
แล้วก็เป็น เจ้าหน้านะคะแล้วก็
ครับ
มีหลายโรคน้ำเนาะทั้ง
ครับ
โรคเกาต์เบาหวานความดันนะหลังจากที่กิน
ครับ ผม
Cordesta Plus ตัวนี้นะคะก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่า
ครับผม
ขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรงและกินไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ผมก็เป็นโรคเกาต์เบาหวานความดันเนาะสามอย่างนี่คือว่าประจำละที่นี่ผมก็กินยาหมออยู่มันก็กินหมอได้ก็มันก็จะกับอยู่รู้สึกว่ามันอาการบ่ดีขึ้นนะครับเพราะผมรู้จักยาตัวนี้ผมก็เริ่มมากินตัวนี้หมดประมาณกระปุกที่สามว่าท่านหมดครับก็รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นเรื่อยๆทีละครับคือว่ามันก็รู้สึกว่าเบาตนเบาโตเคยมื่นตีนมื่นขาเนี่ยมันก็จะเบาลงใช่ไหมคุณหมอผมก็เลยคิดว่ายาตัวนี้มันก็สิถือกับผมผมอยากให้พี่น้องเขาลองลองลองทดลองมึงครับผมว่า เชื่อผมลองเบิ่งลองจักหน่อยเนาะครับผมว่ามันมันดีขึ้นนี่เลยครับความความหมายของผม อยากให้พี่น้องเขาเบิ่งลองเบิ่งยาตัวนี้ครับเป็นสมุนไพรตัวนี้มันแก้ได้สามโรคที่ผมเป็นอยู่นี่ผมว่ามันเบาขึ้นหลายอาการมันดีขึ้นนี่ครับครับ
ค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างบางตอนบางคนบางช่วงบางโรคเท่านั้นนะคะในเรื่องของการทานผลิตภัณฑ์ Cordesta Plus ตัวนี้นะคะยังมีอีกหลายๆคนที่สามารถที่จะรับทานเพื่อป้องกันโรคได้ด้วยนะคะหรือจะบำรุงร่างกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงได้ด้วยค่ะ
ครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสมุนไพร Cordesta Plus เนี่ยเรามีอย.เลขที่ ห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกสาม ห้าสามหนึ่ง ศูนย์ศูนย์แปดสี่ แล้วก็มีเครื่องหมายการันตีได้อย่างชัดเจนว่าไม่เป็นอะไรต่อสุขภาพนะครับเรามีเครื่องหมาย จี เอ็ม พี มีเครื่องหมายฮาลาลแล้วก็อย.นะครับการบรรจุนะครับใน หนึ่งขวดนะครับจำนวนหกสิบแคปซูลนะครับการรับประทานนะฮะเช้าและเย็นนะครับครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลแล้วแต่ว่าอาการของท่านเหล่านั้นจะหนักหรือเบาขนาดไหนอยู่ในการพิจารณาของท่านนะครับ เรามีข้อห้ามนะครับว่าเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานครับ
และนี่คือผลิตภัณฑ์ Cordesta Plus นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะสำหรับการกินสมุนไพรเพื่อในการบำรุงรักษาร่างกายแล้วก็นะบรรเทาโรคต่างๆนั่นเองอยากจะให้กับท่านผู้ชมนะคะได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะแล้วก็สังเกตอาการดูจะได้บอกต่อได้ด้วยนะคะทานผลิตภัณฑ์ เสริมสุขภาพสมุนไพรไม่มีผลข้างเคียงแน่นอน Cordesta Plus นั่นเองค่ะ มาถึงช่วงท้ายแล้วล่ะค่ะอยากจะอวยพรให้กับทุกท่านนะคะที่ชมและฟังรายการนี้ให้มีสุขภาพที่ดีตลอดไปนะคะด้วยความปรารถนาดีจากดิฉันออยอภิวรรณค่ะ
และกับผมแมดดี้ศรีสวรรค์นะครับ